ก็มี
เรามาเป็นกำลังใจให้
ติดพระป่า12 ราศี
ศิษย์หลวงพ่อไป
ข้ามวัด
วัดกำแพงบ้านเราครับ
ติดส่วนของท่านก็ขอเรียนเชิญนะครับ
โอ้โห เมื่อคืนบอกน้องอย่าไปท้อ
วัดเรา
เราคือเพชรน้ำหนึ่ง
ก็ให้ นะครับ
นี่นะ
ถวายพระป่า
เราเล่นให้เขาดู
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เราอยู่อะไรนะเขาเรียกเพชรอยู่ใน
ถูกต้อง
อ่า
นะครับมากันแล้วมากันใหม่ๆหรือมากัน
หัวหน้าคณะเป็นคนที่
มากัน
ครับ
เดินทางต่างประเทศหลายๆประเทศ หันกลับมาฝึกสอนน้อง
มา
อ่า
ๆตอนนี้หันกลับมาดู
อยู่
โอ้โห
ของเรา
ขอบคุณโต๊ะหลวงปู่เอี่ยมด้วย
ครับผม
เก็บทุกวันโอ้โห
ก็จะ
บอลทองยอดแยกกัน
รับ น้อง
มาช่วยกัน และก็ทีมงานของ
มีโอกาสแล้วนะครับ
คณะสิงโตมังกรทองยุคหลวงพ่อนรงค์
ท่านเลยนะครับ
ครับ
ผมบอกใจล้วนๆเลยนะ
เข้ามาร่วมกัน
มาด้วยใจ
ในบุญกุศลที่
ตั้งแต่มีงานเนี่ยเก็บทุกวันทุกวัน
ได้ ท่านได้ร่วมกันทำนะครับ
นี่ละ วัดบ้านเรา
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
บารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดี
ทำในสิ่งดๆนะครับ
ศรีมงคลวรยาน
ร่วมกัน
ตบมือดังๆครับเอาแล้ว
เอ้ ยนี่เอาแล้ว
เอาแล้ว
หัวหน้าเต้ผมมาอีกแล้ว
โอ้โห ขอบคุณขอรวย
อ่า
ใส่ไปเท่าไหร่ขอคืนกลับไป 500 ล้าน
ทีนี้ครับมาที่
อ่า
ใต้ดินหน่อยนะครับ
ขอรวย
ขอให้รวยครับ
พี่ตุ๊
นี่นะ
ใครสนใจติดแบบนี้
สิงโตมหามงคล
ต่อยอดได้นะ
รวยแล้วรวยอีกครับคุณมนูบอก
มีปัญหาก็ขอเรียนเชิญคุณตุ๊กอยู่ที่ไหน มาที่
ช่วยกันดูไม่ต้องรีบ
เอาละครับตอนนี้สิงโตเราก็จะมีการกระโดดขึ้นมาอีกคณะแล้ววันนี้เรามี4คณะมั้ง นะครับไม่ผิดนะครับวันนี้เราก็มีหลายคณะ
ชุดนี้ใหม่แกะกล่องครับ
เออ
เมื่อกี้ทีเหมือนบะหมี่
นี่ฮะได้ใจตรงนี้ฮะ
ขาวนะครับขาวแดง
น้องๆช่วยกันฝึกฝน
ขาว
โอ้โห
ไหนล่ะ
เอาละเว้ย
เฮ้ยมันแล้ว
เอาละเว้ย
นะครับมาแล้วนะครับเข้ามาอธิษฐานนะครับเอาเทียนของเรามาหล่อหลอม
เฮ้ย ไอ้มันโตไปเอาเว้ยเฮ้ยตบมือ
โอ้โห
ลงในเบ้า
เป็นไง
นี่
หลอมของทางวัดตอนนี้ก็
ซ้อม 3 วันแม่งโดดได้ขนาดนี้
รอรับ
ไอ้ตัวจริงยืนอยู่ข้างล่าง
เหรอ
สิงคโปร์มาเลบินมาหมด
แรงศรัทธาจากสาธุชน
ทุกวันนี้น้อยใจ
น้อยใจครับ
พ่อแม่พี่น้อง
ผมบอกน้องอย่าน้อยใจเพชรมันก็คือ
อ่า
เอาอะไร
เพชร
อ่า
เนี่ยเขาได้ขนาดนี้
ครับ
เปิดโอกาสขอบคุณคุณมนูนครับโอกาสให้น้องๆ
ครับมีแบงค์ร้อยนะครับแบงค์
เห็นไหมล่ะ
20นะ
คนเขาเป็นฝีมือ
ที่แบงค์พันแบงค์ ร้อยก็ขอเรียนเชิญครับเรามีให้แลก
โอ้โห
เบาไม่เบา
แจกแน่นอนขอท่านตั้งใจ
นี่สุด
แล้ว
เอาไป
ยอด
มึง
ทำบุญนะครับเอาไปทำบุญกุศล
ดูมือกองเนี่ย
อ่า
มือกองแม่งระดับสิงโตโลก
ใดๆตามจุดต่างๆที่ทางวัดเราได้จัดเอาไว้
ไอ้นี่บินต่างประเทศเป็นว่าเล่น
อ่า
เราได้จัดเอาไว้
เขาบอกเพื่อนฝูง
รอรับ
มันต้องช่วย
อ่า
เนี่ย เหมือนที่คุณบอกอะ
เข้ามาเลย
ครับ
เสื้อต่างสี
ครับไม่ต้องอายนะครับการทำบุญนะครับ
แต่เรามีหัวใจดวงเดียวกัน
นี่เราก็ช่วยกันดู
ทุกคนเป็น ถ้าเราอายเราก็ไม่ได้บุญไม่ได้กุศลของเรานะครับเราเสียส
หัวใจราชสีห์ ไอ้คณะนี้เพชรพลาด
แล้วที่
โอ้
เตะเข้าไปจุก
วัดเรา
มาบ่อยกันเลย
ตั้งนะครับ
โอ้โหมาบอก
เปิดเป็นกองบุญ
ชอบเลย
มันได้เครื่องไหว้ครูไว้ยัง
กองกุศลเอาไว้ นะครับตามจุดต่างๆจะเป็นหน้าวิหารก็ด
มึงไม่เคลียร์กัน เอาเหลือตัวเดียวแล้ว
ี พระโบสถนะครับก็ม
นอกนั้นเอาไปต้มกินหมด
ที่เหลือต้ม
ีก็ขอเรียนเชิญนะครับเข้ามาข้างใน
แดก
เอาแล้ว
อา
นี้
เว้ย
ชมกันต่อ
มาร่วมกันถวายสังฆทานก็ได้
มึงลุ้นไม้ต่อไป 3 วันได้ขนาดนี้
ซื้อกระเบื้องมุงหลังคาก็ดี
ล่ะ
ดู
นะครับมีโอกาสแล้วนะครับ
ดูดูดู เอา
เลยนะครับ
เอา
ตามกำลังศรัทธา
โอ้โห
โอ้สั่นสั่นสั่น
บางครั้งเราไม่ได้ตั้งราคาค่างวดนะครับ
เฮ้ยข้างบนมัน
มีน้อย
นี่
หนาว
ทำน้อยมีมากก็ทำมากก็ตามกำลังศรัทธา
ทุกอย่างอยู่ที่ ประสบการณ์
การทำบุญ
ขอบคุณจอมทองภาพยนตร์
ไม่มีใคร มาบังคับท่านได้นอกจากตัวท่านเอง
เอาอยู่เอาอยู่
ตัวของเราเองนะครับ
โอ้โห นี่
ตัวของเราเองที่จะทำบุญ
มา วันนี้มาทรงเต็ม ใจเย็นเย็น
ทำบุญไปทำกันได้นะครับบุญกุศลของเราวันนี้ไปทำกันได้นะครับ
อ๋อไม่ต้องรีบลูก
มาแล้วนะครับจะถ่ายรูปเป็นของที่ระลึกครั้งหนึ่งเราก็ได้มาหล่อหลอมเทียนเข้าพรรษาในปี 67นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับปีหน้าเราก็จะมี
ใจเย็นเย็นด้วย ดูด้วยนั่งหน้า ขอบคุณสันสมอขอบคุณปู่เอี่ยม นี่ครับขอบคุณควรล็อก ใจเย็นเย็น เอาละเว้ยเราเว้ยเราเว้ยเอา
อาจจะเป็น12 คืน
3 วันมึงได้แค่นี้ถวายหลวงพ่อโอเค
ปีนี้เอาแค่ 9 ก่อน
กำลังใจ สุดยอด นี่นะ เห็นหลวงปู่ไปวัดกำแพงบางขุนเทียน
ครับเดี๋ยวพูดเล่นก่อนนะเพื่อไม่ให้เครียด
นี่นะ เขาบอกอนาคตไม่ต้องพูดถึงต่างประเทศ
นะครับ ดูนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับคณะสิงโตของเราก็สวยงามทุกค่ำคืน
เซ็นสัญญาแน่นอนอยู่แล้ว นี่ครับ หัวหน้าโดดเองแต่ยุคนี้ต้องสอนน้องๆ
นะครับก็
ครับ
เพื่อให้ชาวคณะนั้นก้าวไปข้างหน้า
มี ทั้ง
เดี๋ยวคืนนี้เสร็จจากนี้เขาก็ต้องบินละ
กระตั้วก็มี
ใช่
กองยาวก็มี
เครื่องรออยู่
รู้ไหมหัวหน้าคนไหน
โชว์กัน ก็โชว์กันหลาย
คนไหนครับ
น้องผมนี่จำได้
นะ จะมาสี่คณะเลยมั้ง
เอ๊ะ อ๋อ ใจเย็นเย็น
นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่8ของงานแล้วนะครับนะ
เอ้ยตบมือเอาละเว้ย
กูก็นึกว่าคนนี้เป็นหัวหน้า
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
คนนี้ช่างภาพ
อ๋อช่างภาพ
นู่นเทรนเนอร์เนี่ยหัวหน้านู่นหัวแม่ง ใครไปเข้าฝันมาให้ย้อมผมสีทองวะ โอ้โห
เดี๋ยวกูยอมมั่งเว้ย
เฮ้ย มึงยังมีย้อมอีก
มีอยู่หย่อมแหย่มหย่อมแหย่ม
ครับมีโอกาสนะครับ
นี่นะเขาบอกศิลปิน
ยังไม่ดึกไม่ดื่นนะครับ
ครับ
ทางด้านการแสดงเนี่ย
พาบุตรหลานของท่านนะครับจะฉุก
ถ้าเราบอกน้องๆออกว่าพรสวรรค์ของแต่ละคน
จับมือบุตรฉุกมือหลาน
ครับ
แล้วก็ช่วยกันผลักดัน
พ่อตาแม่ยายปู่ย่าตาทวดของเราก็มาร่วมบุญกุศลกับทางวัด
นี่นะ เขาได้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสร้างผลงานออกมา
ก็มี
นี่นะขอบคุณลุงการลูกหลวงพ่อ
เปิดโอกาสแล้วเปิดโอกาสให้
นรงค์
นะครับ
เปิดโอกาสและพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
หล่อหลอม
ครับ
ท่านเจ้าว่า
เข้าพรรษา นะครับ
สวยงาม
ขอให้ท่านหลานมาร่วมกัน
โอ้โห นี่
นะครับมาร่วมกองบุญกุศลกับทางวัดที่
เนี่ย สรีระร่างกายสุดยอด
จัดเอาไว้
โอ้ นี่ฮะ ตัว ใจมันรักใจมันรัก
เออ
หัวหน้าคณะเขาผูกพันกับวัดมะเกลือ
เอาอย่างที่นี่
นี่นะ คนรักบ้านเกิดมันต้องช่วยกัน
นะครับวันนี้การกินของ พ่อค้าค้าขายที่มาร่วมอนุโมทนากับทางวัดนะครับ
สนับสนุน ดู นี่
โอ้โหเป็นไง
แม่
หลายอย่าง
ล่ะ
โอ้โห
หลายอย่างมากมายนะครับเราก็
เอาละเว้ย
เอาไว้
สามารถจะกระโดดสนาม
แม่งมันโต้ ดูแล้วเสียวแทน
ไม่ต้องเสียวเพราะเราไม่ได้โดดอย่างเขา
ไปร้านไหน นะครับก็เคยเขาเลยนะครับมา
ดู แบบนี้ แต่โอ้โห
สนับสนุนนะครับเพราะทางสถานจะได้มีกำลังใจและปีหน้าฟ้าใหม่
ความสามารถเฉพาะตัว
วัด มาเยี่ยมพ่อค้าแม่ขายร่วมกันขายเยอะๆนะครับนะ
วันนี้เราไม่ได้แข่งขัน เรามาช่วย
งานหล่อเทียนหลอมใจ
มาร่วมกัน
ครับผม
ทำให้มันสนุกสนาน
ขอบคุณบอสโกบอยโกบอสใหญ่ของเรา
นะครับมาเยอะๆนะครับร่วมกัน
ครับ
สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
โมทนาสร้างบุญ ติดไม้ติดมือกลับไปคนกลับไปฝากคนที่
หรือจากเทพ
สุขใจครับ
เจ้าบ้าน
สุขใส
ก็มีคนที่ แล้วก็
โอ้โหใจเย็น
นะครับ
ๆเอาให้อยู่เอาให้อยู่
ไม่ต้องรีบ
สายตาแม่งนักสู้เลย
โอ้ย
เอาละเว้ย มึงทำได้เว้ย
เอาไว้ตบมือโอ้โหเป็นไง
ขนลุกเลยว่ะ
เอายกความขึ้นแล้วนะครับลุกมาเลยนะครับสิงโตสูง
ไป
โอ้ย
หมับก็ให้
อันนี้เขาลูกเล่นลูกเล่น
เป็นไง
ดูเว้ย
ใจเย็นๆวะ
ช่วยกันนิดหนึ่งประสบการณ์สอนตัวมัน
นะครับมาแล้วก็ชมสิงโตสูงดู
ใช่ ไม่เป็นไร
นี่
ไกลๆจะเห็นชัดกว่า
โอ้โห
สองชีวิตต้องยืนให้ได้
ใกล้ๆนะครับ ดูกัน
แป๊บ
เอาละเว้ย
ไกลๆจะ
เรื่อย
เอาละเว้ยนี่สู้
เห็น ฝีมือการแสดงของสิงโตนะครับ
สู้ไอ้ ขนลุกเลยว่ะ
วันนี้ประกวดประชันกันสี่คณะเลย
แม่งสู้จริงๆด้วย ให้มันได้แบบนี้พี่บอกให้แล้ว
ๆ
เมื่อคืนมึงคุยกันมันแบบ
นะ
เพชรมันก็คือเพชร
นะครับท่าน
ประสบการณ์สอนตัวมันเอง
ที่อยากจะโชว์แบบนี้ก็ขอเชิญที่
นี่
สุดยอดครับ
ศาลาหนึ่ง ศาลาหนึ่งกุศลเลยนะครับถนนก็มี
โอ้โห ใจเย็นๆ
ไม่ต้องโอ้ไม่ต้องรีบแล้ว
เทเรียบร้อย ครับ
เพิ่งมาครึ่งทางแล้ว
มาขนาดนี้แล้ว
โอ้โห
ไม่ต้องรีบ
ลุ้นทุกช็อต
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งหน้ามาทางนี้จะกระโดดมาหาเราแล้ว
เห็นไหมเทรนเนอร์เป็น
เอาแล้วเว้ย
มวยกันหลังบ้าน
อันนี้เก่งจนเยี่ยวเหนียวแล้ว
มึงหรือมัน เอาตัวมันมากกว่า
ครับความบุญความกุศลของเรานะครับได้มีก็ขอเชิญนะครับ
ขอบคุณแม่ครัวด้วยครับ นี่ฮะโอ้โห
รับจากถวายสังฆทาน
ขอบคุณทางด้านรางวัล
มีนะครับมีโอกาสแล้วนะครับวัด
ขอบคุณหัวหน้าเต้พร้อมทีม
แล้ว
เปิด
งาน
ปีใหม่แล้วนะครับวันที่ 8มี
ก็คุณแม็กและทีมงาน
ครับ
โอกาสนะครับ
ช่วยกันแล้วก็พี่น้องด้วย
มาร่วมบุญกุศลก่อน
วันนี้วันพระ
ถวายสังฆทาน
นี่มาร่วมบุญกันชมสิงโตมงคล
ผ้าไตรจีวร ทางบริขารผ้าอาบน้ำฝน
สี่ทีมยักษ์ใหญ่ดังๆทั้งนั้นโอ้โห
สุดยอด
นะครับ
โอ้โห
เดินปลอดภัยนะสาธุ
นี่ดูเว้ย
ขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับตอนนี้นะครับ
เมื่อกี้ดูทรงยักษ์ตอนนี้ดูเป็ดสงสัย นี่เขาเรียกเป็ดสงสัยเอาไว้กินไม่กินกินไม่กิน
มาร่วมบุญกุศลกันอีกเรื่อยๆนะครับทยอยกันเข้ามานะครับ
นี่เอาไว้เอาเคลียร์
อย่างไม่หยุดไม่ยืนนะครับมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพซื้อกระเบื้องบุกหลังค
นี่ นี่ แล้วเว้ย คุณลุ้นอยู่ตรงนี้ว่าดอกไม้จะหล่นหรือเปล่า
ก็ดี
ไม่ร้อน
เพราะตอนมันสะบัดไปอ่ะ
อ่า
ส่วนมากขนมันจะพัดลง ใช่ป่ะ ค่อยๆช้อน
อ่า
ถ้ามันช้อนลึกก็เขี่ยลงเลย
ใช่
เอาแล้วเว้ยลุ้นเว้ยลุ้นเว้ย ดูเป็ดดูเป็ด
อ๋อไม้คนไม้คน
ทรงเป็ดละลิละลิเป็นยังไงเมื่อกี้ดูทรงยักษ์
นะครับ มีโอกาสแล้วนะครับเข้ามาด้านนี้เลยนะครับท่านที่มาทีหลังวันนี้โรงทาน
เป็ดล่าเริง เหลือกินเหลือใช้ครับเฮงเฮงรวยรวย
ของเรา นะ
เอาแล้วเว้ย
อ่า
มึงขึ้นได้
มึงก็
มึงต้องลงเป็นเอาแล้วเว้ยจับตาดู
ต้องลงได้ อ่า
เดี๋ยวมันรักมากเกิดกลับมาช่วยรักเรา
อ่า
ใจเย็นๆ
อ่า
ครับตอนนี้เลยนะครับ
ตั้งสมาธิดีๆไม่ต้องรีบ
ก็ยังว่างอยู่นะครับตอนนี้ถวาย
ไม่ต้องรีบ
มันยังไงเฮ้ย
สังฆทานก็ดีนะครับมีโรงทาน
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
นะครับ
อ่
ก็มีหลังคา
นึกว่าลงไม่ได้ไม่ได้มึงกลายเป็นเป็ดย่างเนี่ย
โอ้โห โลงศพผู้ยากไร้ไปร่วมทานก็
สวยงามครับ
ตัวน้อยนะครับต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีท่าน ก็ขอเรียนเชิญเลย
ขอบคุณครับขอบคุณในเสียงตบมือ
มาหัวหน้าพามา